นี้เราอยู่ที่หน้าบ้านของขงเบ้งนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเซินเจิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สนามบินมีความอาร์ตนิดนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่เซินเจิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อกำลังจะแวะต่อเครื่องที่เซินเจิ้นนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มี direct flight ไปที่อู่ฮั่นนะครับ เราก็เลยต้องมาต่อเครื่องที่เซินเจิ้นพักที่นี่กันหนึ่งคืนนะครับ และพรุ่งนี้เช้าเราจะนั่งเครื่องต่อไปที่อู่ฮั่นนะครับผม โอเค ตัดมาที่เซินเจิ้นก่อนนะครับ เมื่อกี้มันช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาจะมีให้กรอกเอ่อ Health Quarantine นะครับ เพื่อที่จะ detect การเดินทาง สิบสี่ วันย้อนหลังรวมถึงเอ่อตรวจโควิดด้วยนะครับผมครับ ไป เดี๋ยวเราไปเซินเจิ้นกันดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมานอกสนามบินแล้วนะครับกำลังจะไปขึ้นรถกันนะครับ พอดีมีเจ้าหน้าที่ของทางที่นี่มารับนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ
乘坐网约车的会候车，谢谢配合。乘坐网约车的旅客，请确认下载成功，车辆最终到达后再进入乘车点排队候车，谢谢配合。
乘坐网约车的旅客，请车辆下车车辆即将到达后再进入车里排队候车，谢谢配合。
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมที่ชื่อว่า A Tour นะครับ ในเมืองเซินเจิ้นนะครับ ก็อันนี้เป็นคืนแรกนะครับ ก็คือจะมานอนพัก เพื่อที่จะต่อเครื่องไปอู่ฮั่นในวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มี direct flight โอเคนะครับ เราอยู่ห้อง เจ็ดสองเก้า นะครับ เจ็ด ชั้น เจ็ด ห้อง ยี่สิบเก้า นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะ ทางไหนครับ อ๋อ โอเค จะเห็นว่าชั้น เจ็ด นะครับ แต่ขึ้นต้นด้วยเลข แปด นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นฮวงจุ้ยหรือเปล่านะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเข้าห้องกันดีกว่านะครับ ที่นี่ก็ตกแต่งสไตล์ไม้นะครับ มีความมินิมอล คลีน แล้วก็โอเค นี่ครับการ์ดถึงแล้วนะครับ ห้อง แปดเจ็ดสองเก้า นะ โอเค ไม่ผิดนะครับ เข้าห้องกัน เสียบการ์ดก่อน โอเค มาแล้ว โอเคนะครับ เราก็ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าห้องเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ถ้าใครมาเซินเจิ้นก็ ก็ลองมาพักดูนะครับ ก็ไม่ไกลจากสนามบินนะครับ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ <laughs> โอ้แล้วก็อันนี้ก็เหมือนทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีอะไรอะชาใช่ไหมครับ เนี่ยฮะ เป็นชาเป็นกาแฟนะครับ ให้นะครับ มีแก้วนะครับ มีเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ มีน้ำเปล่านะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้อะไรอะใครรู้บ้าง อะไรอะ Fire Escape Hood อ๋อ เข้าใจว่าไว้หนีไฟนะครับอ๋อ ก็แกะมาใช้เลยนะครับ ป้องกันควันนะครับ เอาไว้หนีไฟ โอ้ เยี่ยมเลย ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็น เมนูก่อนนอนนะครับ ทางเจ้าหน้าที่บริษัทที่นี่เขาให้ โอ้ ไม่ไหวแล้ว อิ่ม
Ten minutes later.
ตีสองนะครับ แต่ว่า พอดีมันเพิ่งถึงโรงแรมนะครับ ก็เลยอยากจะรีวิว แน่นๆ สองถ้วยแน่นๆ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันแรก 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 ตีสอง เดี๋ยว แกะไงเนี่ย โอเค อ่า มันคือผัดวุ้นเส้น ลองชิมก่อน ผมชิมก่อนนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดู วุ้นเส้นเขา บ้านเขากับบ้านเรา อืม อื้อหือ ตีสอง ยังอร่อยขนาดเนี้ย <laughs> อันนี้อีกเมนูหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห มันคือข้าวต้มกุ้ง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เช้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เซินเจิ้นนะครับ แล้วก็เราพักที่โรงแรมชื่อว่าข้างหลังผมเนี่ยนะฮะ เอทัวร์โฮเทลนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้า จะเห็นว่าผมใส่เสื้อกันหนาว ก็อากาศเย็นนิดนึงนะครับ แล้วคนส่วนใหญ่เขาก็ ก็ใส่กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมนะครับ ก็ทำได้ประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูวิถีชีวิตของคนจีนที่นี่กันนะครับ อุ้ย เกือบเกือบถูกชนนะฮะ อ่า มีความเป็น China อยู่นะครับ Good morning.
Morning, how we go?
Yeah. I I I take it. I take it. Thank you. Thank you. I take it. ไปนี่จะเป็นเจ้าหน้าที่ ที่จะพาเราไปอู่ฮั่นในทริปนี้นะครับ โอ้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอากระเป๋าขึ้นรถก่อน ทริปนี้ก็จะทุลักทุเลพอสมควร พอๆกับมาเลฮะ อันนี้เป็นรถที่เราจะขึ้น อึ๊บโอเค อึ๊บ ไม่เป็นไรครับอึ๊บ thank you.
跟那个手机连在一起。
前方红绿灯直行，虽然不难，我也不能让你跑了。
也不能去。我告诉你，
โอเคครับตอนนี้เดี๋ยว
那个自从我们办公室来了一个黄翔哥之后，
ตอนเช้าจะไปหา
售后的前第一年基本不派人，动不动就
อาหารเช้าทานกันนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะพาไป
我要想上，然后我们就很生气。哥哥，你以为我们营销的岗位是你是干嘛？要不给申请个补贴吧？那不可能的，没补贴，帮你们没补贴想白嫖人家。
นะครับ breakfast นะครับตอนเช้าเลย นะครับเดี๋ยว เรามาดูกันว่าอาหารเช้าที่นี่เราจะเป็นอะไรนะครับ โอเค
谁谁让他上的？
ตอนนี้ก็นั่งอยู่บนรถตู้นะครับ
但凡是个售后的人都第一反应就是让他上就好啦，我们没人，
นี่ข้างนอกก็จะเป็นเมืองเซินเจิ้น
要去接个货，让他上就好啦。
反正他就懂。
哎呀，是那不能这样用啊！
那那我做的现在是营销岗位啊，
对呀，
我又不是做的售后岗位，售后
ส่วนใหญ่จะใช้
对呀，
还补贴呢，我做营
ในจีนส่วนใหญ่จะ
对呀，
销岗连补贴都没有。
ใช้เป็นรถไฟฟ้านะครับเป็นเป็นจักรยานไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
对呀，是。然后，然后你既然让人家让人家去。
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอาหารเช้าแล้วนะครับ เขาพาเรามาร้านอาหารหรูหราพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ มาถึงโต๊ะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่า เราจะทานอะไรนะครับ เดี๋ยววางของก่อน
Or or red tea? What kind of tea?
Chinese tea
Yeah, Chinese tea.
Yes, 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 yes. I try, I try.
Black,
อ๋อ
red or pu'er?
啊，茶有茶包，甜的，
嗯嗯，你喜欢吃哪？甜辣。
这个这个那这个是呃脆肠是吧？
โอ้โห <laughs> มาแล้วครับ
<laughs> 没事，吃不完可以给他们。
She is from local, so he, she
เรามา
姜，
ที่จีนเรา
knows best.
呃，这个是姜汁红
ได้ ติ่มซำ
做的那个糕点，
กันแล้วนะครับ
You see the sugar
<laughs> โอเคนะครับ
cake.
ก็เดี๋ยว
Try?
พออาหารมา เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
Have a try.
哦，这个必点，这个必点，虾饺，对。
This one, this one.
อืม มีความหอม
He, he can eat that.
แต่ว่ามันร้อน
Hey, I can, I can.
喝早茶，
ชา
喝早茶，
เคอเจ้าชา
哎，喝，喝早茶，
เคอเจ้าชา
哎，
<laughs> ครับ
我再给你们过一遍水，他们你们自自自助。
ดีครับ
里面是空的。
อันนี้ใหญ่จริงครับ ใหญ่มาก
啊，这个太可爱了，点一份就好了。
ดูมือถือนะครับ เล็กไปเลยฮะ อันนี้มาแล้ว
可以点单点一份吗？
可以呀。
太大了。
โอเค โอ้โหมาแล้ว
没有，它是空心的。
อ่ะ แท็กซี่กันต่อครับ ไปสนามบิน
See you，拜拜，Have a good time，OK，拜拜。好嘞，拜拜，你快去吃吧，啊，拜拜。
See you again บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> บาย
Fasten your seatbelt.
เมื่อวานผมที่สนามบินนะ กำลังยืนต่อคิวแคชเชียร์อยู่ ไอ้คนข้างหน้ากำลังออก ไอ้นี่มาจากไหนไม่รู้มาเสียบผมเฉยเลย ไม่เห็นว่าผมต่ออยู่
ปวดฉี่กัน
ผมก็เลยเออเออมันก็มีความจีนๆเหมือนตอนเราขึ้นเครื่องบินนะพี่มัน มันวุ่นวายนะพี่นะ
อะไร
มันไม่มีเลยนะ
แต่ว่า
วุ่นวายมาก
ถ้าเป็นบางเมืองหรือว่าบางองค์กรที่เขาทำ
ครับ
การติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศ
ครับเขาก็จะ
ก็จะมีแมป
เออ
แต่ว่าเฮ้ย แต่บ้านก็บ้านบ้านนะแบบว่าถ้าบ้าน
ใช่
ครับ บ้าน
แต่นี่คือเขาวางผังเมืองดีนะพี่นะ ไม่มีเสาไฟอะไรเลยเนาะ ไม่ได้ถ่ายนะ โอเคเดี๋ยวขึ้นแท็กซี่ไปสนามบินครับ
Maybe next time you can take your children with you to the China.
ตอนนี้ก็กำลังจะมาต่อเครื่องแล้วนะครับ ต่อเครื่องกันดีกว่า ไปอู่ฮั่นกันแล้ว อันนี้สนามบินนานาชาติเซินเจิ้นนะครับ หลังคาสวยมากนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงอู่ฮั่นแล้วนะครับ อู่ฮั่น เข้าเมืองกันต่อ <laughs> เดินทางกันตลอด โอเคครับ